สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ประจำมื้อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่น บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าเนาะค่ะ แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางหม่องเนาะค่ะ อยู่ทางตอนล่างของภาคค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 33 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 23 องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าค่ะช่วงแรกช่วงมื้อวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ แล้วก็อุณหภูมิก็สิสูงขึ้นประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ มีโอกาสเกิดฝนร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากก็สิอยู่ทางตอนล่างของภาคเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ 29 ถึง 33 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ 17 ถึง 23 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงที่ 2 ค่ะช่วงมื้อวันที่ 2 ถึง 6 ธันวาคม บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิสิลดลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็อาจสิมีลมแรงเนาะค่ะ มีฝนเล็กน้อยบางหม่องค่ะ ส่วนมากก็สิอยู่ทางตอนล่างของภาคเนาะค่ะ ลมยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิประมาณ 30 ถึง 33 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ 19 ถึง 22 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน